น้องถึงแล้ว ไม่ตื่นเลยปะ ยา ถึงแล้วลูก ไหนไหนเอาหัวออกมาดูดิโอ้ยโอ้ย ว้าย อยู่ไหนคะ หันมาเร็ว หันมาเร็ว ว้ายไปชี้ฉี่ไปลูกไปโอ้หลับตาอยู่เลย ไม่ไม่ลืมตาเลย เมียอยู่ไหนอะอยู่สระบุรีเหรอ โอ้ยนั่งอเมซอนด้วย โรงเรียนนายเรือ มันเครื่องบิน
เขาก็เขาบอกว่าขออย่างเดียวคือขอให้มีเงินรองรับเต็มไหมเพราะว่าทุกวันเนี้ยเขาก็จ่ายค่ารถค่าบ้านอะไรนะแต่แต่
เมียเมียเห็น เอฟ สิบหก ป่ะนั่นน่ะ ใหญ่แท้ เพียทุกคน เอฟ สิบหก ใหญ่เบ้อเร่อเทอ มองจากนี้เหมือนมันเล็กมากเลยอะทุกคน อาทำอะไร ยา เออ เอ้ยระวังตกนะระวังตกนะ ดมอะไรอะ นู่นนู่นเดินไปตรง เอฟ สิบหก แล้วนั่นนะไป โอ้โหสวยมากค่ะ เอา ไปขึ้นเครื่องบินกัน เห็นไหม นี่ไงเครื่องบิน อยู่เครื่องบิน อยู่เครื่องบินโอ้ถ่ายรูปแล้วถ่ายรูป
อ๋อไม่ให้ขึ้นแล้ว
เดี๋ยวนะ โอ้ยดูขาดูขาดูขาโอ้กลัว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 ขึ้นเครื่องอะเมีย ซ้อมขึ้นเครื่อง
เครื่องเครื่องกำลังจะขึ้นละ
โอ้เครื่องติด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 ตับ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 
ติดละเครื่องติดละ
โอ้ โอ้เครื่องติดแล้วเครื่องติดแล้ว ขาจะขึ้นเครื่องเหรอ ไม่กลัวอะไรอ่ะไม่กลัวแม่ไม่ได้พาขึ้นเครื่อง ไม่กลัวไม่กลัว นี่นี่นี่ไม่ไม่ต้องสั่นแล้วค่ะไม่ต้องสั่นแล้ว ขาสั่นทุกคน กลัวได้ขึ้นเครื่องบินนะ กลัว กลัวได้ขึ้นเครื่องบิน ไม่ได้ขึ้นหรอกเครื่องบิน <laughs> ไม่มีโอกาสได้ขึ้นหรอก เออคิดว่าใส่ชุดเกาหลีอย่าไปเกาหลีนะ ใส่ชุดเกาหลีนะวันเนี้ย ไปกัน
อ่ะ
น้องกินน้ำค่ะ อ่ะกินดีๆลูก กินแล้วเหรอกินเท่านั้นเหรอ ไม่กินเหรอ อ่ะกินน้ำค่ะลูกเร็ว
อาบน้ำอาบน้ำ
ๆมามา
อย่างอื่นไม่มีละ
งงปลาใส่แว่นตา งงปลาใส่แว่นตา ไปต่อไม่รอแล้วค่ะ คนไหนน่ารักคะ คนไหนน่ารักบอกคุณแม่สิคะ โอ้ เป็นตาฮักหลาย bye bye เครื่องบินก่อนลูก bye bye เครื่องบิน bye bye เครื่องบินค่ะ bye bye เครื่องบินไหนเครื่องบินอยู่ไหน อู้ลำบักใหญ่ กองทัพอากาศนะจ๊ะทุกคนนี่ไป ไปไป ไปไปไป ไปกัน ไปดี
โอ้มีไดโนเสาร์ด้วย
bye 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 โอ้มีไดโนเสาร์ด้วย
ไดโนเสาร์
bye bye <laughs> bye bye ครับ มีไดโนเสาร์ด้วยอ่ะทุกคน